บัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งเทือระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งเือระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้ว พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นหลักของพระพุทธศาสนาผู้เข้าถึงนามกายเข้าถึงพระรัตนตรัยจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาท่านได้เข้าถึงพระรัตนตรัย และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายทำอรหัตได้ตัดสรู้เป็นพระอรหันตสัสมมาสมุทธเจ้าหมดสิ้นกิเลสอาสวะมีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆจึงเป็นเนื้อนาบุญอนเิศผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศผลบุญอนเิศย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น แล้วบุญนั้นก็ยังตามส่งผลข้ามภพข้ามชาติไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมการทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญพุทธานุสติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จึงมีอนิสงส์ใหญ่สมควรที่พวกเราทั้งหลายจะตั้งฝึกให้เป็นอุปนิสัยแล้วบุญใหญ่ก็จะบังเกิดขึ้นแก่เรา ต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ ของมือข้างขวาจะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆหลับตาข้อลูกพอสบายสบายคล้ายกับ เรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กดลูกในตาให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะจากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกระคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนพ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร,โรง่งแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนสมมติว่าเรานึกจีบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาด จุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่มันเกิดขึ้นของพระราตนตรยัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรลูกที่เจริญในแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจมีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึ่งกลางของดวงแก้วภาวนาอย่างนี้นไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งในบทสันเสริญพระพุทธคุณมีอยู่ตอนหนึ่งได้กล่าวว่าสัทธาเทวมนุษย์นังทรงเป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากพระองค์จะเป็น บรมศาสดาผู้ทำการสั่งสอนเวนยสัตว์ผู้เป็นมนุษย์แล้วยังทรงสอนในเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมรคผลตามมากมายนับไม่ถ้วนผู้ได้รับการเรียกขานว่าครูวอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็สอนวิชาในทางโลกวิชาธรรมมหากินมีแต่พระพุทธองค์เท่านั้น ที่ทรงสอนวิชาทางธรรมซึ่งเป็นทางรอดในสังสารวัตรให้รอดพ้นจากความทุกข์และปลอดจากภัยทั้งในโลกนี้และภัยในสัมปรายภพนำมูสัตว์ใหข้ามถึงฝั่งพระนิพพานอันเป็นแดนเกษรรจากโยคะคือกิเลสเครึ่องร้อยลัดทั้งหลาย ในวันนี้หลวงพ่อขอนำเรื่องราวตัวอย่างที่บ่งถึงว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นบรมครูของเหล่าทวยเทพมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะพระองค์สามารถเทศนาสั่งสอนในเทวดาทั้งหลายซึ่งเป็นกายทิพย์มีกายที่ละเอียดกว่ามนุษย์ได้อย่างไรเทวดานี้นะ่ยแม้เขาจะมีกายที่ละเอียดประณีต แต่ความละเอียดของใจก็อยู่ในระดับของกายทิพย์พวกพรหมก็ละเอียดขึ้นไปอีกหน่อยแต่ถึงกระนั้นก็ละเอียดสู้กายธทำอรหัตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้พระองค์ทรงตัดสรุธรรมกายอารหัตหลุดพ้นจากกิเลสอาสวาทั้งปวงเป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งสาม ไม่มีอะไรมาปิดบังธรรมจักรุของพระพุทธองค์ได้ส่วนชาวสวรรค์แม้มีกายที่ละเอียดกว่าแต่ใจก็ยังไม่หลุดจากกิเลสอาสวะยังตกเป็นบ่าปเป็นทาสของพยามานถูกอวิชชาครอบงำจิตใจอยู่เมื่อหมดบุญถึงขีดถึงคราก็ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเดิม ยางเวียนไหวาตายเกิดอยู่ในภพสามจำเป็นต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นยอดกัลยาณมิตรได้ฟังธรรมจากพระองค์จึงจะหลุดพ้นจากกิเลสอสวะไปได้แล้วความสว่างในใจของเทวดาก็สู้ความสว่างสวายภายในใจของพระองค์ไม่ได้เลยความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงที่มีใจบริสุทธิ์ที่สุดมีพระปัญญาบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกรอบแห่งอวิชชาและมีมหากรุณาไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นหนึ่งในพุทธกิจของพระพุทธเจ้าประการหนึ่งก็คืออัตรเตเทวปันหนังเวลาเที่ยงคืนทรงพยากรปัญหาแก่เทวดายอย่างหนึ่ง หลงจะให้โอกาสกับชาวสวรรค์ได้ฟังธรรมเหล่าทวยเทพก็จะลงจากเทวโลกมาไต่ถามปัญหาธรรมะโดยสายความเป็นผู้มีโชคตรงนี้คือใจที่ละเอียดนี่แหละมีกิเลสในตัวเบาบางเพราะฉะนั้นเขาฟังธรรมเพียงครั้งเดียวก็สามารถตรองตามแล้วก็ไดบรรุธรรมาภิสมัยกันเดียวนั้นเลย เหมือนประทีพที่มีไส้และน้ำมันพร้อมอยู่แล้วเมื่อนำไฟมาจุดก็สว่างเพลิบขึ้นมาทันทีเลยเหมือนในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ป่าใหญ่ใกล้กรุงกบ,บิลพัทกับหมู่ภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปทุกรูปล้วนแต่เป็นพระอรหันต์คืนนั้น เหล่าเทวดาในป่าใหญ่ต่างกระชักชวนกันว่ามาเถิดผู้เจริญทั้งหลายชีว่าการเห็นว่าพระพุทธเจ้านะเป็นมงคลการฟังธรรมก็เป็นมงคลอย่างยิ่งการได้เห็นหมู่ภิกษุก็เป็นมงคลสำหรับพวกเราว่าแล้วก็พากันมานมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าและเหล่าพระขี่นาศพผู้บรุ พระอรหันต์คืนนั้นเทวดาในแสนโกฏจักราวาลได้มาประชุมกันเพราะได้ยินเสียงเชิญชวนอันเป็นทิพย์ของเทวดาในป่าใหญ่แห่งนั้นคือเทวดาผู้อยู่ในสกลชมพูทวีปปุพพาวิเทหทวีปอมมอโคยานทวีปอุตรลกรุทวีป ในทวีปน้อย2องพันทวีปได้แก่พวกเทวดาที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานซึ่งกว้างประมาณ3ามพันโย์ได้ฟังเสียงทิพย์ของเทวดาที่บอกต่อตอกันไปเทวดาในเทวนคร1 8 9 0 0 0นครเทวดาที่อยู่ประตูหมู่บ้าน9 9 0 0 0 0าแห่ง เทวดาที่อยู่ตามท่าน,น้ำาส6แสนโกอดและอาศัยอยู่ตามท้องทะเล56แห่งมาประชุมกันจากนั้นเทวดาในจักรวาลที่สองที่สารวมไปถึงหมื่นจักรวาลก็มาประชุมกันหมดในจักรวาลทั้งสิน้นจนถึงพรหมโลกเต็มแน่นไปหมดด้วยพวกเทวดา ที่มาประชุมกันเหมือนกล่องที่เต็มแน่นไปด้วยผงทุลีดินไม่มีช่องว่างเป็นเรื่องที่น่าอาศัศจรรย์ทีเดียวนะจ๊ะเวลาที่เทวดามาประชุมพร้อมกันเขาจะเนรมิตร่างแม้ใหญ่ตัวเพียงไรก็ย่อให้เล็กเท่ากับลายเส้นผมได้ผู้มีรู้มีญาณท่านเด้อุปมาเอาไว้ว่า ผู้ยืนอยู่ในพรมโลกเอาก้อนหินก้อนใหญ่เท่าเรือนยอดเจ็ดชั้นโยนลงไปข้างลา่างสี่เดือนจึงจะถึงแผ่นดินแม้จะเป็นช่วงที่ใหญ่ขนาดนั้นก็ยังมีเทวดาซึ่งยืนเรียงชิดติดกันจนหาที่ว่างไม่ได้ดอกไม้ที่คนยืนข้างล่างโยนขึ้นไปหรือควันไฟ ก็ไม่ได้ช่องเพื่อขึ้นไปเบื้องบนมเมล็ดผักกาดที่คนยืนข้างบนอรอยไปก็ไม่ได้ช่องเพื่อลงไปข้างล่างมหาเทวสมาคมในคืนนั้นเนืองแน่นและมีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทีเดียวมาเพื่อฟังธรรมจากบุคคลสำคัญคือพระสัมมาสัมพมุทธเจ้าผู้เป็นครูของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ในคืนนั้นพวกพลมที่เขาสมาบัติแล้วออกตามกำหนดเมื่อมองดูที่อยู่ของพลมก็เห็นวิมานว่างเปล่าเหมือนรองอาหารในเวลาหลังอาหารจึงใคร่ครวนดูว่าพวกพลมไปไหนก็ทราบว่าไปที่ประชุมใหญ่จึงแต่งคาถาองค์ระบท เพื่อนำไปกล่าวนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นการแสดงว่าตัวเองก็ได้มาสู่มหาเทวสมาคมนี้เหมือนกันเมื่อพรมเหล่านั้นแต่งคาถาเสร็จแล้วองค์หนึ่งลงที่ขอบจักรวาลด้านทิศตะวันออกองค์หนึ่งลงที่ขอบจักรวาลด้านทิศใต้ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือตามลำดับ ่อจากนั้นพรมที่ลงที่ขอบจัก,กรวาลด้านตะวันออกก็เข้านีลกสินและปล่อยรัศมีเขียวเหมือนแก้วมณีสีเขียวกำลังเปล่งแสงพรมที่ลงมาด้านทิศใต้ก็เข้ากสินสีเหลืองปล่อยรัศมีสีเหลืองทองเหมือนจัก,กรวาลห่อหุ้มด้วยผ้าทองส่วนพรมที่ลงทางด้านทิศตะวันตก ก้ากระสินสีแดงเปร่งรัศมีสีแดงเหมือนห่มผ้าขนสัตว์ชั้นดีสีแดงพร้อมที่ลงทางด้านที่เหนือข้าวกระสินสีขาวเปร่งรัศมีขาวเหมือนห่มผ้าดอกมะลิเพื่อให้เทวดาในหมื่นจักรวาลทราบว่าตนมาแล้วเมื่อมาถึงก็จะประกาศเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าต่อเบื้องพระพัก เมื่อตวยเทพมาประชุมพร้อมกันแล้วพระผู้มีพระเจ้าก็ด้ษทรงสำรวจด,ดูตั้งแต่พื้นแผ่นดินจนจรดขอบจักรวาลจากขอบปลายจักรวาลจนจรดพรมโลกทอดพระเนตรเห็นการประชุมของกายละเอียดเหล่านั้นแล้วจึงทรงพระดำริว่านี่เป็นมหาเทวสนิบาตที่มากมายกว่าที่ โลงเคยทอดพระเนตรเห็นโลงได้ประกาศสถานที่ซึ่งโทวยเทพอยู่อาศัยให้กับเราพระอาหารหันต์ทั้ง500รูปได้รับฟังกันจากนั้นพระงองค์ก็ทรงเนรมิตรพระพุทธเนลมิตรขึ้นมาหนึ่งองค์แล้วตอบคำถามกันระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเนลมิตรเป็นปัญหาที่ละเอียดลึกซึ้งทีเดียวนะจ๊ะ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมจบเทวดาจํานวนหนึ่งแสนโกรก็ได้บรรลุพระอระหัตส่วนผู้ทเทวรลุผลสามตั้งแต่พระอนาคามีผลลงมามีมากมายนับไปท่วนเห็นไหมจ๊ะว่าเทวดาในเขารักในการฟังธรรมมากเพราะบุญอย่างอื่นจะทําให้ได้ครบถ้วนบริบูรณ์ในสภาวะ ของความเป็นเทพนั้นทำได้ยากมากดังนั้นเมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าสเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วพระองค์ผู้เป็นเทพที่ยิ่งกว่าเทพพระราชามหากษัตริย์ทะเรียกว่าสมมุติเทพทวยเทพตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นต้นไปเรียกว่าอุปติเทพส่วนพระพุทธเจ้าของเราผู้หลุดพ้นจากกิเลส อาสวะทั้งปวงทรงเป็นวิสุทธิเทพเพระองค์เป็นเอกกระบ,บุรุษที่อุบัติมาเพื่อขจัดความมืดคืออวิชชาในใจของหมู่สัตว์ให้หมดสิ้นไปเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นโอกาสที่ได้มาได้ยากก็จะได้ประมาทในการสั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะในที่สุดนี้ หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้าจุนประพุทธศาสนามีสมบัติจกักรพรรดตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบรารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอิน